สวัสดีครับผมป๊อบจากร้าน OBD Shop นะครับวันนี้นะครับจะมานำเสนอนะครับสำหรับรถนะครับที่มีอาการนะครับว่าออกตัวอืดนะครับคันเร่งมีอาการหน่วงนะครับหรือว่ารถเหยียบไม่ค่อยไปเร่งแซงรถคันหน้าไม่ได้ดังใจนะครับรถมีควันดำนะครับวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอนะครับเป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับแบรนด์จัมเปอร์ฮอนะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น13สเตปนะครับอ่า13เตปนะครับก็จะมีนะครับโหมด0นะครับคือโหมดค่าคันเร่งเดิมของรถนะครับโหมด1 8คือการปรับระดับความเร็วในการออกตัวนะครับว่าเราชอบฟิลไหนนะครับในการขับขี่นะครับโหมด A จะเป็นโหมดออโต้นะครับคือกล่องจะคำนวณค่าให้อัตโนมัติจากแรงเท้าที่เราเหยียบไปที่คันเร่งนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีโหมด B นะครับ โหมด B ก็คือจะเป็นโหมดที่ไว้ใช้สําหรับการขับรถขึ้นเขานะครับจะทําให้รถเรานะครับมีประสิทธิภาพในการขึ้นเขาได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็โหมด C จะเป็นโหมดปิดควันดํานะครับแล้วก็จะมีโหมด H นะครับคือโหมดเดินหอบเสียงท่อไอเสียนั่นเองนะครับสาหรับท่านที่ทําท่อมาอยากจะโชว์เสียงท่อนะครับก็สามารถใช้โหมด H ได้นะครับตัวนี้นะครับก็จะมีปักเสียบแบบตรงรุ่นนะครับตรงรุ่นของรถเลยนะครับแต่ละยี่ห้อนะครับที่ ที่ทักมานะครับก็สามารถแจ้งรุ่นรถมาได้ปลั๊กเสียบจะเป็นปลั๊กเดียวตรงรุ่นกับรถที่เราเสียบนะครับอุปกรณ์ก็จะมีกล่องให้แบบนี้นะครับสาย1เส้นนะครับก็มีปลั๊กเดิมเหมือนกับรถของท่านนะครับแล้วก็มีปลั๊กที่ให้อีกหนึ่งปลั๊กสำหรับเสียบแทนปลั๊กเดิมนะครับตัวนี้จะไปเสียบแทนปลั๊กที่เสียบอยู่กับรถนะครับก็กล่องจะมีปุ่มคอนโทรลนะครับอยู่ตรงนี้ปุ่มเดียวใช้งานง่ายมากนะครับจะมีตัวเลขโชว์ตรงนี้เป็นตัวเลขดิจิตอลนนะครับ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด A B CH ีนะครับมีแค่นี้เองนะครับกดตรงนี้นะครับก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับก็สามารถติดตั้งได้กับรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับแค่เสียบปลั๊กตรงนี้แทนปลั๊กเดิมนะครับที่คันเร่งของท่านนะครับแล้วก็ตัวเอาเอาปลั๊กเดิมของคันเร่งมาเสียบกับปลั๊กตัวนี้นะครับก็ใช้งานได้ทันทีนะครับสตาร์ทรถใช้งานได้ทันทีไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ สินค้าตัวนี้นะครับทางร้านรับประกันให้นะครับว่าติดตั้งแล้วนะครับรถจะออกตัวได้ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน100%เเซนะครับหากติดตั้งแล้วนะครับไม่เห็นผลนะครับทางร้านเรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับสำหรับกล่องจัมเปอร์ฮอร์นะครับตัวนี้นะครับเป็นกล่องเครื่องไฟฟ้านะครับก็สามารถนะครับติดตั้งได้นะครับกับรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับเนี่ยจะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อก็จะมีตัวกล่องกับตัวสายไปให้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับจะเป็นกล่องหมายเลขหนึ่งนะครับก็จะสามารถติดตั้งได้กับรถ v ี g o นะครับ Fortuner นะครับ Innova นะครับรถตู้คอมิวเตอร์นะครับตัว p a ลาดโฎก็อะไรเงี้ยครับติดได้หมดเลยนะครับกล่องเบอร์สองนะครับก็จะสามารถติดได้กับรถ v ี o อสอ t i s ินะครับ Camry Yaris นะครับน e w d m a x นะครับ Subaru X-V นะครับแล้วก็รถอื่นๆก็สามารถติดตั้งได้นะครับกล่องก็จะเป็น ในโปรแกรมของรถแต่ละรุ่นตรงรุ่นนะครับสำหรับกล่องเบอร์สามนะครับก็จะเป็นสำหรับรถ New v o อ s สนะครับ New a ั t i s นะครับ New Camry New Yaris นะครับเป็น Revo นะครับสามารถติดได้นะครับ New f o r t u n e นนะครับรถตู้เอาผพาดนะครับรถเซียต้านะครับ c h เออนะครับตัว Camry นะครับปี2019อะไรเงี้ยติดตั้งได้หมดเลยนะครับก็จะมี เบอร์8นะครับก็จะเป็นของในรูปของตัวรถนะครับของนาวาร่านะครับโคโ o ราโดเทเบเลเซอร์นะครับแล้วก็นิวนาวาร่านะครับแล้วก็จะมีพวกเชฟโรเลตคูดเทเบเลเซอร์พวกนี้ติดกล่องเบอร์8แบบนี้นะครับนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับท่านใดนะครับเบอร์10ก็จะเป็นลิสันมาร์สนะครับอเมร่านะครับเทียนานะครับ โฟล์ซ่านะครับซิลฟี่นะครับแล้วก็เป็นเทียร่าติดได้นะครับคิวนะครับจูกนะครับโน้ตนะครับอเมล่าสองศูนย์สองศูนย์จะติดกล่องเบอร์สิบนะครับจะเป็นลักษณะนี้แคปติว่านะครับก็ติดได้นะครับมาสด้าดีแม็กนะครับโคโรล라도มาสด้าสองมาสด้าสามซีเอ็กห้านะครับฮุนไดโซนิกนะครับได้หมดเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับอยากจะสั่งซื้อนะครับตัว กล่องคันเร่งไฟฟ้าจัมเปอร์ฮอตตัวนี้นะครับ13สเต็ปเนี่ยนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมานะครับที่หมายเลข0899695708นะครับติดตั้งง่ายมากครับท่านสามารถสั่งซื้อผ่านเพจ OBD Shop นะครับมาติดตั้งเองได้ที่บ้านเลยนะครับแค่ เสียบปลั๊กนะครับดึงปลั๊กเดิมออกเอาปลั๊กของก่อกอนเนื้อฟาสเสียบเข้าแทนนะครับแค่นี้ก็ใช้งานได้ทันทีนะครับไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับสินค้านะครับก็รับมีการรับประกันให้นะครับถึง3ปีเต็มนะครับตัวนี้นะครับส่วนราคานะครับลบกัวสอบถามนะครับที่หมายเลข0 8 9 9 6 9 5 7 0 8หนะครับหรือทักที่เพจ Facebook OBD Shop ได้เลยนะครับสินค้ามีพร้อมจัดส่งนะครับติดตั้งง่ายมากนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับติดตั้งแล้วไม่เห็นผลนะครับเรายินดีคืนเงินให้เต็มจานวนนะครับรถออกตัวดีขึ้นนะครับรถไม่รอรอบคันเร่งไม่หน่วงนะครับเร่งแซงรถคันหน้าได้อย่างมั่นใจแน่นอนนะครับดีกว่าเดิมชัดเจนนะครับทังร้านเราการันตีให้นะครับแล้วก็เป็นปลั๊กเสียบที่ตรงรุ่นด้วยนะครับสามารถติดตั้งได้เองนะครับที่บ้านหรือจะขับรถมาที่หน้าร้านโอบ Shop ของเรานะครับมีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ท่านใดสนใจนะครับอยากให้รถออกตัวดีขึ้นนะครับเร่งแซงได้ดีกว่าเดิมคันเร่งเบาขึ้นนะครับก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับที่หมายเลข0899695708นะครับวันนี้ผมขอจบรีวิวนะครับตัวกล่องคันเร่งไฟฟ้าจัมเปอร์ฮอตนะครับไว้เพียงเท่านี้ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะครับสวัสดีครับ